พรสวรรค์หรือจะสำคัญกว่าพรแสวง หลายคน อาจจะคิดว่าคนที่จะสร้างสรรค์ศิลปะได้นั้นต้องเป็นคนที่วาดรูปเก่ง และคิดต่อไปว่าการวาดรูปเก่งนี่คือพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ไม่มีใครยืนยันได้ว่าคำกล่าวนี้จริงหรือไม่ แต่ที่แน่ๆไม่มีใครทำอะไรเป็นมาตั้งแต่ยังเป็นทารก ทุกอย่างล้วนถูกเติมเข้าไปทีหลัง เมื่อชีวิตผ่านมาถึงช่วงเวลาหนึ่ง ประสบการณ์จากสภาพแวดล้อมที่ดำรงอยู่สิ่งที่พบในวิถีชีวิตประจำวัน การชี้นำจากผู้ใหญ่ผ่านการฝึกฝนเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ ชีวิตเดินทางผ่านเวลาทุกๆสิ่งล้วนตกผลึกอยู่ในห้วงมโนสำนึก เริ่มต้นจากความสนใจในการวาดรูปตามมาด้วยการศึกษาเรียนรู้ ทุกอย่างล้วนมาจากการแสวงหาทั้งนั้น เมื่อมีความรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับศิลปะเข้าใจหลักการต่างๆที่ว่าด้วยพื้นฐานของการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ อาทิเช่นหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์มีความเข้าใจเรื่องความสมดุลความเป็นเอกภาพความกลมกลืนความขัดแย้งรู้จักสร้างจุดเด่นจุดรองและที่สำคัญก็คือมีจินตนาการ ก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างน่าสนใจ การสอนศิลปะในสถานศึกษาระดับสูงทั้งปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการสร้างศิลปินในยุคปัจจุบัน จนอาจจะกล่าวได้ว่าใครๆก็เป็นศิลปินได้ไม่เฉพาะผู้ที่มีพรสวรรค์เท่านั้น การมีทักษะทางฝีมือการมีชั้นเชิงในการจัดวางองค์ประกอบในงานศิลปะ คงไม่สำคัญมากไปกว่าการมีใจรัก ในการสร้างสรรค์ศิลปะชนิดที่เรียกว่าหลงไหลอย่างหัวปักหัวปั๊มทุ่มเทอุทิศแรงกายแรงใจทุนทรัพย์และเวลา บางทีอาจจะต้องอดทนกับคำดูถูกถากถางเย้ยหยัน การมีความคิดที่แน่วแน่ในอุดมการณ์น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญกว่า ความหมายของคำว่าพรสวรรค์ในยุคสมัยนี้ อาจจะไม่ใช่ความสามารถพิเศษทางทักษะฝีมือเหมือนที่เคยเข้าใจกันมา พรสวรรค์ในวันนี้ก็คือการมีใจรักในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ชนิดที่เรียกว่าอย่างหลงไหลและศรัทธาจนถึงกับอุทิศชีวิตให้นั่นเอง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมา กรุณากดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ